แมสหล่นทุกรายการตั้งแต่เฟิร์ส
ใช่ครับ
มีพวก
บีบแบบ
ทำหน่อยทำหน่อย
บีบตรงเนี้ย
I can be your baby boy ไม่ต้องเสียเวลามาคอย
โทรุขายของ โทรุขายของ
Baby just be my girl
รอชีเนสภาพปิดตาน้องได้ไหมครับ
I'll give you all my love
ใส่ยังไงอะใส่ตัวเองไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
Baby you turn me on
ตัว เองไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
Sipping on that Patron.
ไม่เป็นนะครับใช่
เฮ้ยทำไม
Girl, you know that I'm a don and I'm just so fucking gone.
เดี๋ยวใส่ ให้ครับ
Girl, you got me tripping, yeah, I'm falling in love.
แป๊บนึงนะทีมงานใจเย็น นะ
Lean is what I'm sipping when I'm balling in the club.
ค่อยๆนะ
รัดไหมอ่ะ
I can be your baby boy ไม่ต้องเสียเวลามาคอย
แป๊บนึงนะ ตา
Baby just be my girl I'll give you
มองไม่เห็นแล้วใคร วะเนี่ย
โอ้หายใจไม่ออ
all my love.
ก
I can be your baby boy
อ๋อเหรอ โอเคได้แล้วมั้ง แล้วอ๋อตามันเหล่ใช่ไหม
ไม่ต้องเสียเวลามาคอย
เห็นไหม เฮ้ยมองเห็นแล้วเนี่ยมองเห็นแล้วเนี่ย
Baby just be my girl I'll give you all my love. ทำไมต้องทำมัน
เฮ้ย
เป็นครูสอน
ก็คนทั่วไป
ในเรื่องเราก็เป็นรับบทเป็นติวเตอร์เหมือนกันติวเตอร์ภาษาอังกฤษครับผม
ถ้าเพลงรักแล้วมันหนักหัวใคร
แต่วันนี้มาสอนภาษาอีสานภาษาใต้ภาษาเหนือ
แค่เธอนะฟังแล้วชอบก็พอแล้วไม่ต้องพูดให้มากมาย baby I thought you knew เธอแค่
และภาษากลางที่ค่อนข้างยากด้วยอะไร
ติวเตอร์นี่รับบทเป็นอะไรครับ
กลัวไปมันกับสกูปีดูปีดูปีดู
เป็นแฟนติวเตอร์ไงครับ
I wanna be with you
ไม่ใช่
ฉันรักเธอ no matter what you do.
ไม่ใช่ เอาเหรอ
Girl, you got me tripping, yeah, I'm falling in love. Lean is what I'm sipping when I'm balling in the
ไปดีกว่า
เอาไปดีกว่า
club.
เล่นเกมต่อดีกว่า
I can be your baby boy
น้องเฟิร์สใส่ face shield
ไม่ต้องเสียเวลามา
โอเคครับ
ใส่หน้ากากและ
คอย
face shield ด้วยนะ
Baby just be my girl I'll give you all my love.
โอเค เดี๋ยวเรามา สอบถามกันนิดนึงกัน ว่าน้องเฟิร์สว่าวิธีการ
I can be your baby boy
สัมภาษณ์เป็นไง
ไม่ต้องเสียเวลามาคอย
ผมให้น้องหน่อยผมให้น้องหน่อย
Baby just be my girl
ผม ให้น้องหน่อย เฮ้ยตายแล้ว
I'll give you all my Every time I on my
ตัดผมเลย
โอเค
grind Close
เย้
ได้อยู่
my eyes make me wonder why แล้วนั้นใครที่พามาไม่เกี่ยวกับหน้าตาแค่ชอบก็ว่ามา
มา เมื่อกี้คิดว่าคืออะไร